ChatGPT เอ ไอ ที่เป็นได้ทุกอย่าง มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ไปฟังกัน ChatGPT เนี่ยไม่ได้เกิดมาฉลาดนะ แต่มันถูกฝึกด้วยตัวหนังสือเป็นล้านๆคำ จนในที่สุดเนี่ยมันก็คุยกับคนรู้เรื่อง เอาจริงช่วงแรกมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วเก่งเลยนะ มันเริ่มจาก จี พี ที หนึ่ง ที่เปรียบเหมือน เอ ไอ เด็กใหม่ เมื่อปี สองพันสิบแปด โดยบริษัทชื่อว่า OpenAI ที่ก่อตั้งโดยแซม อัลแมนและทีมงาน ตอนแรกมันพูดอะไรมั่วซั่วแบบเอ๋อมาก แต่พอปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้พัฒนามาเป็นรุ่น จี พี ที สามจุดห้า ออกมา คนก็เริ่มตกใจว่า เฮ้ย มันเขียนเรียงความได้เลยเหรอ แล้วไม่ถึงปีต่อมา จี พี ที สี่ ก็โผล่มา รอบนี้ตึงจัดประหลัดบอก คิด วิเคราะห์ แยกแยะ เขียนโค้ด แปลภาษา ทำได้ทุกอย่าง บางคนถึงขั้นเอาไปเป็นที่ปรึกษาปัญหาชีวิตเลยอะ ChatGPT มันไม่ได้ฉลาดเพราะมีสมอง แต่มันฉลาดเพราะจำเก่ง ก็เหมือนกับคุณนั่นแหละครับ ที่เขาไปถึงไหนแล้ว แต่คุณก็ยังจำเก่งไม่เคยลืม บางทีเราคิดว่า เฮ้ย มันรู้ดีจังอะมันตอบตรงหมดเลย แต่จริงๆ รู้ไหม เวลาเราคุยกับมันเนี่ย มันไม่ได้รู้แบบมนุษย์หรอก แต่มันแค่คาดเดาอย่างมีระบบว่าเราน่าจะอยากได้คำตอบแบบไหน ตอนนี้ ChatGPT ถูกใช้งานไปทั่วโลก ทั้งเรียน ทำงาน สร้างคอนเทนต์ เขียนบทความ สร้างแผนธุรกิจ blah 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 แล้วทุกคนล่ะ ล่าสุดถาม ChatGPT ว่าอะไร ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย